MU-X ครับ ด้านหลัง 2 คันนี้ RS 1 คันสีดำนะครับ แล้วก็เป็น Ultimate ที่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้ว แต่ยังไม่มีชุดโป่งซุ้มล้อนะครับ แต่เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วทั้งคู่ บอกเลยว่าจบล้อ 20 ทั้งคู่เลย แต่คนละแบบคันนี้เป็นล้อเบา คันนู้นเป็นล้อ casting ปกติ ยางลุย AT กับยางเรียบ ST ดูทีละคันนะครับ คันนี้สีดำคุมโทนกับล้อ Emotion R นะครับ เป็นล้อ Flow Forming ล้อเบา 20 กว้าง 9 offset บวก 15 รัดยาง Toyo AT3 265 50 20 โหลดเหมือนกันทั้ง 2 คันนะครับ 1.5 นิ้วในด้านหน้า แล้วด้านหลังเป็น piggyback อ่ะ เดี๋ยวผมหมุนโช้คให้ดู คันนี้โช้คนะครับ เป็นรุ่นเดียวกันทั้ง 2 คันนะครับ Queen Series ปรับ 16 ระดับ โช้คที่มาพร้อมสปริง ปรับ Compression 16 ระดับ คันนี้มีปีกนก ปรับองศาลูกหมากกันโคลง KM ครบเซตเลย ลูกหมากกันโคลงใส่หน้าหลังเลยนะครับ คันนี้แหมล้อตัวนี้นี่มันสวยจริงๆ รับประกันโครงสร้าง 10 ปีนะครับ สี 1 ปี บอกเลยว่ารับประกันยาวนานจุกๆ ด้านหลังก็โหลด 2 นิ้วด้วยสปริงนะครับ แล้วก็โช้คเป็น piggyback sub tank ปรับ 8 แถมคันนี้ยังมีท่อนะครับ ปลายคาร์บอนจาก HKS ด้วย คันนี้ลูกค้าก็มาเลือกของเองหน้าร้านนะครับ แล้วก็จบขับคันเดิมกลับไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวรอรับคันใหม่ ต่อมาจากสีดำสู่สีเทาตัวใหม่นะครับ กับ 2.2 หรือเปล่า ไม่แน่ใจผมยังไม่ได้เปิดเครื่องดู แต่สวยแน่นอนแล้วก็เป็นล้อ Lenso เหมือนกันนะครับ Jagger Barlock 20 กว้าง 9 ออฟเซ็ตบวก 15 เช่นกันนะครับ ยางเป็น Toyo ST3 265 50 20 เช่นกัน คันนี้เป็นโช้คหน้า monotube นะครับ เป็นหน้า monotube ใช้สปริงเดิม อ้าว แล้วก็ด้านหลังอย่างที่บอกเลยเป็น piggyback sub tank ปรับ 8 โหลด 2 นิ้วด้วยสปริง ก็ใครที่อยากได้แบบเซ็ตราคาเริ่มต้นแบบด้านหลังปรับ compression ไว้รับน้ำหนักคนของนะครับ ก็จบแบบนี้ได้หรืออยากจบแบบรุ่นกลางแบบท็อปเลยคันนี้เป็น Queen Series ก็จัดให้ได้เหมือนกันบอกเลยว่าหล่อทั้งคู่ทั้งยางเรียบ แล้วก็ยางลุยแหมหล่อจริงเลือกไม่ถูกเลยบอกเลยว่าตอนนี้อาจจะเทใจไปให้สีดำเพราะว่าสวยจริงๆ คันนี้ก็จบใส่ตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยเดี๋ยวคันนี้จะไปขึ้นตั้งศูนย์ต่อนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาชมกันใครที่อยากได้แบบนี้บอกเลยว่ามีทุกวันกับกมลการยางครับผม